สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 นะครับ สำหรับเช้านี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ตื่นมาพร้อมกับในส่วนของสายฝนที่โปรยปลายมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมในบริเวณที่ท่านผู้ชมอยู่ได้รับน้ำเพียงพอหรือยังครับช่วย คอมเมนต์มานะครับช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับเช้าวันจันทร์นี้หลายอำเภอเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณ ในส่วนของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันว่า ในโซนที่ตัวเองอยู่เนี่ย มีฝนตกหรือไม่ตกนะครับก็จะได้เป็นชุมชนแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นฝนนะครับที่ยังคงตกหนักต่อเนื่องนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาเช็คต่อในช่วงเช้าวันจันทร์ ซึ่งเมื่อคืนนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนักได้น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับบางพื้นที่ก็เริ่มที่จะท่วมแล้ว โดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนตอนนี้นะครับ แล้วก็มาเช็คเรดาร์นิดนึงนะครับตอนนี้เรดาร์เริ่มที่จะใช้ได้ในบางส่วนแล้วนะครับหลังจากใช้ไม่ได้มาหลายวันนะครับ ถ้าเช็คจากเรดาร์ตอนนี้จะเห็นนะครับว่าในโซนภาคอีสานตอนบนนะครับโซนอีสานตอนบนซึ่ง มีฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะช่วงนี้ก็ยังตกต่อนะครับ แล้วก็ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะท่านผู้ชมก็เห็นว่ามีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับในช่วงเช้านี้มีกลุ่มฝนอยู่แถวโซนจังหวัดอุดรธานี จังหวัด บึงกาฬจังหวัดหนองคายจังหวัด หนองบัวลำพูบางส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดสกลนครแล้วก็ ในโซนด้านนี้ก็เป็นมุกดาหารอำนาจเจริญบางส่วนนะครับที่มีกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ช่วงเช้านี้ก็ยังตกหนักต่อนะครับ นี่คือเรดาร์ที่ตรวจจับได้ในโซนอีสานตอนบนนะครับส่วนโซนอื่นก็มีฝนประปรายนะครับแถวภาคกลางนะครับเมื่อคืนนี้ก็ตกหนักหลายพื้นที่นะครับ เช่นเดียวกับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ในหลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกหนักนะครับเมื่อคืนนี้ สำหรับลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับก็จะเห็นนะครับว่าช่วงเช้าวันนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมในส่วน ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักต่อเนื่องต่อไปนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอ่าวไทยและประเทศไทยยังคงมีกำลังค่อนข้างจะแรงนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มานะครับว่าในโซนที่ท่านผู้ชมอยู่เนี่ยฝนตกหนักมากน้อยขนาดไหนนะครับ ช่วย อัปเดตข้อมูลกับทางส.เกษตรวันหยุดนิดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดอื่นอำเภออื่นก็จะได้รับทราบด้วยว่า บริเวณที่เราอยู่เนี่ยมีฝนตกมากหรือน้อยนะครับ ก็เหมือนที่กล่าวไปนะบางอำเภอฝนตกหนักไม่ทั่วถึงนะบางจังหวัดน้ำท่วม บางจังหวัดน้ำไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ ในเช้านี้มีฝนที่ไหนบ้างนะครับ ตอนเช้าตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถว นี้นะครับ อยู่แถวอำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ต่อเนื่องมาถึงเช้าอำเภอเฝ้าไร่หนองคายนะครับ อำเภอรัตนวาปีอำเภอปากคาด อำเภอพรเจริญ อำเภอศรีวิไล อำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลง อำเภอบุ่งคล้านะครับ เป็นห่วงในส่วนของโซนพี่น้องที่อยู่ใน โซนแถวบึงกาฬนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้วระวังน้ำท่วมนะครับ หลายพื้นที่น่าจะเริ่มมีน้ำท่วมแล้วนะเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ จังหวัดอุดรธานีเช่นเดียวกันนะครับ ตกหนักมาหลายวันแล้ว เมื่อวานนี้ก็หนัก เมื่อคืนนี้ก็หนักแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเช้านี้นะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์ อำเภอเพน อำเภอทุ่งฝน อำเภอหนองหาน อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม อำเภอกุมภาวาปี อำเภอหนองแสงอำเภอเมืองอุดรอำเภอหนองวัวซออุดรนะครับ อำเภอหนองแสง อำเภอโนนสะอาด แล้วก็มาถึงเขาสวนกวางขอนแก่น อุบลรัตน์ขอนแก่นนะครับ โนนสังหนองบัวลำพู อำเภอเมืองหนองบัวลำพูบางส่วน โซนนี้ก็จะเป็นชัยวานอุดรธานี วังสามหมอศรีธาตุ ครอบคลุมในส่วนของภาค ของจังหวัดอุดรเกือบทั้งหมดนะครับ จังหวัดสกลนครทั้งจังหวัดฝนตกหนักนะครับ ในช่วงเช้านี้ตั้งแต่ดึกๆแล้วนะครับ อำเภอบ้านม่วงสกลนคร อำเภอคำตะกร้าอำเภอวานรนิวาสอำเภอเจริญศิลป์ อำเภอสว่างแดนดินอำเภอสองดาว อำเภอวาริชภูมิ อำเภอพังโคน อำเภอวานรนิวาส อำเภอพันนานิคม อากาศอำนวย กุสุมาน เมืองสกลนครนะครับ โคกศรีสุพรรณโพนนาแก้ว เต่างอย ภูพาน กุดบาก ฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับอำเภอเหล่านี้ เช่นเดียวกับในส่วนของจังหวัดนครพนมนะครับที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ จังหวัดนครพนมนี่ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับ ประกอบไปด้วยนาทมนะครับ ฝนตกหนักนะครับ พานแพงฝนตกหนัก ศรีสงครามฝนตกหนัก ท่าอุเทนฝนตกหนัก โพนสวรรค์ฝนตกหนักนะครับ นาว่าฝนตกหนัก โพนสวรรค์นาว่าอำเภอเมืองนครพนมนะครับ อำเภอปลาบาก อำเภอเรณูนคร อำเภอวังยาง อำเภอธาตุพนม อำเภอนาแกนะครับ ก็ทุกอำเภอของจังหวัดนครพนมนะครับ ฝนตกหนักนะครับ เช่นเดียวกับในส่วนของจังหวัด มุกดาหารนะครับ ประกอบไปด้วยอำเภอดงหลวง อำเภอเมืองมุกดาหาร อำเภอว่านใหญ่ อำเภอดอนตาล อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอคำชะอี อำเภอหนองสูง นี่คือในส่วนของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ทุกอำเภอเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของกาฬสินธุ์ประกอบไปด้วย อำเภอคำม่วงนะครับอำเภอสามชัย อำเภอท่าคันโทบางส่วนอำเภอหนองกรุงศรีบางส่วน อำเภอยางตลาดบางส่วนนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์บางส่วน อำเภอนามน อำเภอดอนจานนะครับ อำเภอกุชินารายฝนตกหนักนะครับ อำเภอนาคูอำเภอเขาวงฝนตกหนักทั้งอำเภอนะครับ อำเภอคล้องชัยนะครับ อำเภอกำมะลาไสย อำเภอยางตลาดนะครับในส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีบางส่วนนะครับอำเภอโพชัย อำเภอเชียงขวัญนะครับ ในส่วนมหาสารคามกันทรชัย อำเภอเมืองมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกุดรังอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นบางส่วนอำเภอโนนศิลาขอนแก่นอำเภอพลขอนแก่นนะครับ อำเภอหนองสองห้องขอนแก่นบางส่วนมีฝนนะครับ เช่นเดียวกับอุบลรัตน์ขอนแก่นบางส่วนมีฝนเขาสวนกวางนะครับมีฝนบางส่วนภูเวียงบางส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นด่านขุนทดนครราชสีมาบางส่วนเทพารักษ์นครราชสีมา อำเภอสีคิ้วนครราชสีมาอำเภอสูงเนินโคราช อำเภอเมือง อำเภอคอนบุรีอำเภอเสริงสาง บุรีรัมย์ประกอบไปด้วยอำเภอลำปลายมาศ อำเภอเมืองบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยอำเภอนางรอง อำเภอละหารทรายอำเภอบ้านกรวด เป็นกลุ่มฝนที่ตกในโซนภาคอีสานนะครับท่านผู้ชมที่อยู่โซนภาคอีสานช่วยรายงานมานิดนึงนะครับว่าในโซนที่ท่านอยู่เนี่ยฝนตกหนักมากน้อยขนาดไหนนะครับจะได้เป็น ข้อมูลอัปเดตนะครับให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับถ้าดูจากกลุ่มฝนนี่นะครับโซนทางด้านอีสานตอนบนเฉียงมาด้านตะวันออกเนี่ย เรียกว่าฝนถล่มหนักอยู่ณเวลานี้นะครับ ดูจากเรดาร์ของสกลนครจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ เป็นฝนที่ตกเชื่อมระหว่างไทยกับลาวนะครับสปป.ลาวก็คือแถวแขวงคำม่วนนะครับ กับในส่วนของ ภาคอีสานตอนบน ของประเทศไทยนะครับ ดูในโซนภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือฝนเริ่มจะลดลงแล้วก็เจอกลุ่มฝนตกต่อเนื่องอยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่นะครับ ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แม่ริมเชียงใหม่ แม่แตงเชียงใหม่ สันทรายเชียงใหม่ อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ พร้าวเชียงใหม่ แม่ออนเชียงใหม่ เรียกว่าจังหวัดเชียงใหม่นี่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ฝนตกหนักต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ หลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีน้ำท่วมขัง เริ่มที่จะมีน้ำท่วมแล้วนะครับ จังหวัดลำปางก็มีอำเภอวังเหนือนะครับ อำเภอเมืองปาน อำเภอแจ้ห่มบางส่วนนะครับ เชียงรายก็จะมีแม่สลวยนะครับ พาน เวียงป่าเป้า น่านก็จะมีท่าวังผา อำเภอปัวนะครับ นี่คือฝนในโซนภาคเหนือนะครับ วันนี้ฝนเริ่มลดลงแล้วในช่วงเช้านี้นะครับ รอรอบบ่ายถึงค่ำนะครับ เรดาร์พิษณุโลกก็ไม่เจอฝนแล้วนะครับ เช้านี้ฝนหนักอยู่ที่อีสานนะครับนี่นะครับ ในส่วนของภาคกลางตรวจเจอฝนอยู่ที่สังขบุรีกาญจนบุรีนะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรี หนองปลือกาญจนบุรีนะครับ ท่าม่วงกาญจนบุรี ด่านมะขามกาญจนบุรีนะครับ บ้านโป่งราชบุรี จอมบึงราชบุรี สวนผึ้งราชบุรี บ้านคาราชบุรี ปากท่อราชบุรี หนองยาปล้องเพชรบุรี บ้านราดเพชรบุรีนะครับ เขาย้อยเพชรบุรี ส่วนนี้ก็เป็นบ้านบึงชลบุรี เป็นพนัสนิคมชลบุรีนะครับ ดูเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ เจอกลุ่มฝนเช่นเดียวกับในส่วนที่เรดาร์ชัยนาทจับได้เมื่อกี้นี้นะครับ ไปดูเรดาร์ชุมพรนะครับ เจอกลุ่มฝนอยู่ที่ อำเภอกระบุรีระนองนะครับ ทับสแกประจวบคีรีขันธ์แล้วนี่เมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอทุ่งตะโกชุมพรอำเภอพะโต๊ะชุมพร อำเภอกะเปอระนองอำเภอสุขสำราญระนองนะครับ อำเภอคุระบุรีพังงาอำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานี วิภาวดีสุราษฎร์ธานีนะครับ ในส่วนใต้สุดนะครับ ฝนก็เริ่มซาแล้ว ตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ มีฝนไปปลอยอยู่แถวยะลางปัตตานี แถวยะหลิ่งปัตตานี แถวเมืองปัตตานี แถวเมืองยะลา แถวรามันยะลา เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันจันทร์นี้นะครับอย่าลืมท่านผู้ชมนะครับช่วยคอมเมนต์มานิดนึงนะครับว่าอำเภอที่ท่านผู้ชมอยู่เนี่ย มีฝนตกมากน้อยขนาดไหนนะครับขอบคุณข้อมูลจากท่านผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากทาง กรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ทางกสเกษตรวันหยุดนำมาแชร์ต่อแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ